สวัสดีครับ FC ตอนนี้ วิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาก็พาท่านมาที่เลาะดอนนอนนะครับ จะสวยหรือยังไงนะครับ ก็ตามบ่าวนิดเผ่าไทยขามาดูนะครับ โดยรอบๆก็จะมีดอกไม้ นะครับ เลาะดอนนอนนานะครับ ธรรมชาติสวยงามนะครับ เดี๋ยวก็จะไปตามไปดูว่าผมทำอะไรตรงไหน ก็ตามบ่าวนิดเผ่าไทยขาเข้ามาเลยครับ ของเราหมดเลยไหมปาน
อืมใช่ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เลาะดอนนอนนานะครับอำเภอนาดูนนะครับ ก็อันนี้ของใคร
อันนี้ของน้องเอื้อ
ของคุณเอื้อ
โอเค
ลงไปนั่งโต๊ะไป อ้อม ได้แล้วไหนของพ่อตัวไหน
เอสเปรสโซ่เย็น
ได้แล้วลูกมา ได้แล้ว
พอยัง จ่ายแล้วค่ะ
นะครับอย่างอร่อย เดี๋ยววางก่อน
今天我们来旅游，那在
จีน
老多呢，是，我们是我们和绿茶和蛋糕。
นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ เลาะดอนนอนนานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ไกด์เป็นพูดเป็นภาษาจีนนะครับ ไกด์ไป
今天我们来旅游老多นานาคาเฟ่在นาดู มหาสมุทรค่ะ
ครับการเดินทางเราก็เดินทางมาจากอำเภอนาเชือกนะครับ ก็หลงทางนิดนึงนะครับ ไปที่ช้างทองคำนะครับ แล้วเราก็เดินทางเข้ามาครับบรรยากาศในการจัดถือว่าโอเค ครับนี่ก็เป็นขนม เค้กนะครับ มาตอนนี้ก็จะเป็น บาร์กาแฟ อย่างนี้นะครับไม่แพง นะครับ ราคาเดียว นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นกาแฟ นะครับสำหรับกาแฟผมก็ได้ลองชิมดูแล้ว ถือว่าโอเคนะครับ รสชาตินะครับ บรรยากาศความเป็นบ้านๆนะครับ ของเลาะดอนนอนนานะครับ ความหมายเลาะดอนก็คือว่าเดินเลาะจะเป็นดอนดอนไปแล้วก็นอนนานะครับ ตรงนี้สร้างขึ้นที่กลางทุ่งนานะครับ ห่างจากตัวอำเภอนาดูนไม่ไกลนะครับ ห่างจากพระธาตุนาดูนก็ประมาณ 2 กิโล นะครับ ยังไงก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชิมนะครับเลาะดอนนอนนา
可以坐公共，可以坐车，在พระธาตุนาดูน 远不远？大概5公里。
เป็นไงครับ FC นะครับ บรรยากาศ อันนี้น่าจะเป็น
ร้านอะไร
นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหาร เพราะว่าเขาเขียน เลาะดอนแซบนัวนะครับ ข้างในน่าจะเป็น ที่นั่งทานอาหารกัน เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลย นะครับพอเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะมี เจลให้ใช้ล้างมือนะครับ เราต้องเข้มแข็งนะครับ การจะตกไปด้วยกัน นะครับสำหรับโควิด นะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไปในโซนของ การ เลาะทุ่งนานะครับ สวยงาม
ก็มาถ่ายรูปให้แน่
บรรยากาศของทุ่งนาก็คือเพิ่ง ผมมาวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 6 นะครับ มิถุนาก็คือการดำนาลงนานี่ก็ เพิ่งจะลงนะครับ นาก็ยังไม่ค่อย เขียวนะครับนะ ระบบน้ำก็โอเค ทางโน้นครับก็จะเป็น รูป ควายนะครับ เป็น หุ่นฟางนะครับ ตรงนี้ลูกยืนอยู่ตรงนั้น ข้างหลังผมก็จะเป็น ปูแป้นนะครับ สัญลักษณ์ของอำเภอนาเชือกนะครับ ที่ ดูลำพันนะครับ ก็จะมีปูชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะมีสีสันแตกต่างจากที่อื่นนะครับเขาเรียกปูแป้นนะครับ หรือปูที่ เรารู้จักกันในปูทูนกระหม่อมจะเป็นปลาบูทอง นะครับ กินได้ โอเคนะตรงนี้ก็ โอเค ตรงนี้ก็ดูดีนะครับ วันนี้จุดประสงค์จริงๆก็คือจะพามาดูเลาะดอนนอนนานะครับ ผมก็ได้ยินชื่อเลาะดอนนอนนาเลาะดอนนอนนาก็ยังไม่เคยรู้ว่ามันคืออะไร นะครับ ท้องฟ้ากำลังดีนะครับกำลังดี นะครับ ซุ้มก็โอเค ความสวยงาม ร่มรื่นนะครับ ปลูกไม้ยางนานะครับ ไม้ตามคันนา ถือว่า ร่มรื่นนะครับ ปลูกไม้3 อย่างประโยชน์4 อย่างนะว่าถือว่าโอเคนะครับ เป็นแถวใช้ร่มเงาได้ นะครับ ทางโซนทางโน้นน่าจะเป็นบ้านพัก นะครับ เป็นบ้านพัก เป็นกระท่อมพักนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่กระท่อมหน่อยหนึ่ง
อะไรนะ ว่าใครนะ ว่าใครนะเมื่อกี้
ใครตอแหลนะ
เขาตะเลย
เอานี่เอากล้องออกไป พี่ย่านตกอ่ะ พาขึ้นมาพี่บัง
โอเคเลยนะครับ บรรยากาศ เราจะถ่ายรูปมุมสูง
ป้าเดี๋ยววันนี้มันกี่ร่มเนี่ยเอาแต่งภาพให้
กระเป๋าไหน
นี่เป็นภาพมุมสูงด้วยครับ
กลัวขาตกอ่ะ อ้อมมานะ
在这里环境很好，有很多人来这里旅游，很玩很开心。
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมพามาที่เลาะดอนนอนนานะครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ สวยงามนะครับ เป็นที่ ทั้งร้านกาแฟร้านอาหารแล้วก็ที่พักนะครับสำหรับจัดอบรมสัมมนา ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ ดูงานนะครับ มีกลิ่นไอของสารคามนะครับ โดยที่สังเกตที่ผ้าขาวม้า แล้วก็สัญลักษณ์พวก หุ่นฟางต่างๆนะครับ เป็นของสารคาม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ